สวัสดีครับ
โอ้
ครับในช่อง
โอ้โอ้โอ้
Fuji Channel นะครับ
โอ้ เออ
นี่ก็พบเราครับในช่อง Fuji Channel ครับผมวันนี้
โอ้
ก็มาแบกข้าวผมคิดถึงสุพรรษามากเลยครับ
มานี่ซะ
ตา
อ่ากินต้นกล้วยเขา ไม่ใช่พี่ฟิล์มแล้วคิดถึงสุพรรษาน่ะ
กอดหน่อยกอดหน่อย
ที่ที่เห็นทุกวันคิดถึงอยู่บ่
คิดถึงครับ
เอาไหนลอง ลองแกล้งพี่ฟิล์มนิดนึงสิ แกล้งนิดนึงแกล้งนิดนึงเอาไม่เคยได้แกล้งกันนานแล้ว หลายวันแล้ว แกล้งแกล้งแกล้ง เออเออเออ ฮ่าฮ่า อย่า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 พอแล้ว อย่าทำพี่ฟิล์มพี่จีเออพอแล้วพอแล้ว ว้ายอ่อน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 เอออ่อนอ่อนอ่อนโอ้ยน่ารักมากเลย อ่อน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  ฟูจิมาทำอะไรวันนี้
มา ยกข้าวครับ
โอ้ยกได้กี่กระสอบแล้ว
ได้หกกระสอบแล้วครับ
ว้ายเก่งจังเลย ยังเหลือเยอะไหม
เหลือแค่อันนั้นครับ
โอ้ไปทำงานต่อไปเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มเขาไปหุงข้าวหุงปลาก่อนเออไป ไปสุพรรษากลับบ้านได้แล้วลูกค่ำแล้วปะ เดี๋ยวพี่ฟิล์มไปทำกับข้าวรอนะ หุงข้าวรอนะ เนาะสุพรรษาเนาะ นี่ กลับบ้านก่อนนะคะ เดินดีๆลูกเดินดีๆ เดินดีๆค่ะเดินดีๆ น่ารักมากเลยครับ กลับบ้านก่อนนะคะ บรรยากาศ ช่วงหกโมงกว่าๆนะครับ ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม สุพรรษาก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ กับพี่ฟิล์ม เอาดูรถด้วยนะคะ เพราะว่า บรรยากาศเริ่มมืดแล้วโอ้โหเจ็บเท้าแล้วลูก เออวิ่งวิ่งเร็ว <laughs> วิ่ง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  ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้า กลับบ้านกันนะครับ เมื่อกี้ ฟูจิแกล้งพี่ฟิล์มด้วยนะครับสุพรรษาถึงกับ โอ้โห สุพรรษานี่รีบเข้าไปห้ามพี่จิเลยนะครับผม เพราะว่าพี่น้องของเขานะครับ เรียนกันคนละที่นะครับผม เวลา ก็ได้เจอกันแค่วันพุธนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ยกเว้นช่วงปิดเทอมนะครับผม ช่วงนี้ก็ ไปเรียนได้ตามปกติแล้วนะครับผมแต่ก็ใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บนะครับผม อ่าหนูเข้าปั๊มก่อนนะครับพี่ฟิล์ม หนูเข้าปั๊มก่อนหิวแล้ว เอาหอบเอาเยอะๆลูกเอาเต็มงวงเลย อ้ำเออ อ่าระวังรถระวังรถเออ ไปบ้านแล้วค่ะ เอาอีกแล้วเข้าปั๊มอีกแล้วสุพรรษา เข้าปั๊มอีกแล้ว น่ารักมาก บรรยากาศสวยงามนะครับผม คลึ้มๆนะครับจะมืดแล้ว สุพรรษาก็ดีใจนะครับได้ออกมา ได้ออกมาไกลเลยนะครับมาเที่ยวไกลเลยวันนี้นะครับผม ที่สำคัญที่สุดก็คือได้เจอพี่ฟิล์มนะครับทุกวันพุธนะครับ ไปไหนอีกนะเขากลับบ้านแล้วลูก สุพรรษานี่เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับผมเล่น วิ่งเที่ยวเล่นแบบสบายๆนะครับ มามาขึ้นมา อยู่นี่แหละก่อนนี้ให้รถไปก่อนลูก เล่นอยู่ข้างล่างนี่แหละก่อนฟิล์มลงไปเลย เออดูรถหน่อยเดี๋ยวรถกำลังจะมานะฮะ รถกำลังจะมา
แพนด้ามานี่
นี่ พี่ฟิล์ม
แพนด้า มานี่
ไปโรงเรียนวันนี้ เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีใครติดแล้วใช่ไหม
มันก็ต้องรอดูก่อนวะเนาะ
อ๋อเราดูสถานการณ์เอาอุ้มแพนด้าไว้ก่อนเดี๋ยวรถมา มอไซค์นะครับ
รถปิกอัพเลย
มอไซค์ช่วงนี้ก็ไปซื้อกับคงกับข้าวกันนะครับผม เอ่อกินอยู่ตรงนั้นก่อนสุพรรณษาอย่าเพิ่งรีบขึ้นมาลูกให้รถไปก่อนนะ ให้รถไปก่อนรถไปก่อน โอ้ ไม่ต้องไปเห่าเลย เจ้า ซุปเปอร์ อ่ะ เบาๆเบาๆขึ้นมา อ่าเดี๋ยวน้องขึ้นมาเอง น้องกำลังจะขึ้นมา อ่า ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม ภาพก็อาจจะสลัวสลัวนะครับ แต่ก็น่ารักนะครับผม
จ๋าพอแล้ว จ๋าพอแล้วมา
อ่าไปกลับบ้านแล้วสุพรรษา แหมตูดกลมเนี่ยเนาะ เดินเวียงหางไปมาไปมาอยู่นี่แหละ พี่ฟิล์มเขาไปถึงไหนแล้วนุ่นน่ะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ว้ายวิ่งผ่านกล้องด้วย เหมือนลูกช้างป่าเลย ถ้าไม่เจอพี่ฟิล์มถ้าถ่ายไม่เห็นพี่ฟิล์มนี่วิ่งออกจากป่าเลยเหมือนช้างป่าเลย อ้าว วันนี้วันพุธ เล่นกันแค่นี้แหละก่อน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่อยว่ากันใหม่ เนาะสุพรรษา โอ้รถเยอะนะครับช่วงนี้นี่ เอาเดินฝั่งซ้ายเดินฝั่งซ้ายบ้างเอา ว้าย จะเข้าป่าไปไหนนั่นน่ะ ออกมาลูกออกมา ออกมานุสาออกมาลูกไปเห็นแต่ตวงตาใสๆ เออพี่ฟิล์มไปแล้วเออ เออเออ ไปแล้วเออ พี่ฟิล์มไปแล้วเออ ตูดกลม ภาพสวยมากครับผมบรรยากาศช่วง มืดๆนะครับสลัวสลัว ตอนนี้ โอ้ยพี่ฟิล์มไปแล้วเด้อ พี่ฟิล์มไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะ ดูเขาเดินครับหางเหวี่ยง ไปแล้วพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านคะหนูกลับบ้านก่อนนะคะ อ้าวเดี๋ยวมาปิดคลิปหน่อยเร็ว ไปอีกไปอีกไปอีกนิดนึง โล่งๆหน่อย อยู่กับช่อง Fuji Channel นะครับผมฟูจิก็ ทำงานยังไม่เสร็จนะครับช่วยคุณแม่คุณพ่อก็เป็นธุระให้นะฮะวันนี้ อ้าว อ้าว
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่อง Fuji Channel ช่อง Family ศิลปไทยครับขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.